ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับเกษตรพันล้านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดูลูกหมูนะครับ ว้าวมาดูครับตอนนี้เขากำลังกินอาหารกันอยู่ แต่ละตัวนี่ น้ำหนักอยู่ที่ 10 กิโลนะครับ มาดูตัวนี้ครับผม ใหญ่มากเลยนี่เรามาดูชื่อหมากันครับ นี่ กำลังแย่งกินอาหารอย่างอร่อยนะครับ แล้วตัวลายดำก็มี เขาจะเรียงแถวหน้าหนึ่งเลยนะครับ เพื่อแย่งกินอาหาร อ้วนตัวอ้วน ตัวนี้ก็อ้วน ตัวนี้ก็อ้วนมากเลย อ้วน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  ตัวใหญ่ๆทุกท่านเลย ครับวันนี้เราก็พามาดูความน่ารักนะครับ ของลูกหมูนะครับ ตอนนี้อายุเดือนกว่าแล้วนะครับ ถ้ายังไงนะครับฝาก กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็ สนุกสนุกมาให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ